เจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บเลยโชคลาภก็เข้า <laughs> ไม่มีเจ็บโอ้เราซอยแบบแปลกๆเลยค่ะส้มตำปลาลูปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะไปแล้วมีแต่คนชมออกไปแล้วก็เอ้ยดีนะ
มีแต่เงินยังไงบ้างอย่างเช่น โอ้ ปูปลาร้า
บางคนก็มาดูแล้วเราเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนาะ
ครับ
ใช่ไหมเกี่ยวกับธุรกิจเราก็มองดูแล้วมันก็ต้องใช้หน้าตาเราบ้างอะนะอันดับแรกคือจมูกไขมัน ค่ะเนื้อเยื่อเทียมจมูกไขมันเพราะว่าตรงร่องตรงเนี้ยเราหักลง
ไขมัน อ่า
นะคะ มันแนบลงไปเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะไม่ชัดใช่ไหมคะมันดูแล้วไม่มันดูแล้วไม่พุ่งนิดหน่อยอ่ะจ้ะแล้วก็ทำตัว facelock ค่ะ facelock บนเจ็บไหมไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บเลย พอเดินกลับบ้านไปประมาณสัก2 วันมาถอด ตรงอะไรที่เขาปิด
พลาสเตอร์
พลาสเตอร์ ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเราทำ
อ่ะ
นะยังไม่มีใครรู้นะว่าเราทำ
แล้วมันดีไหมพี่
ดีไหมดีมาก
ดีมากด้วย
โหดีจริงๆ <laughs> ที
คือมันเป่ลี่ยนถามว่าเปลี่ยนไหมก็เปลี่ยน
เปลี่ยน
ตอบโจทย์เรา
ค่ะตอบโจทย์เพราะว่าหนึ่งไม่เจ็บสองก็คือว่าเราไม่อยากให้ใครรู้อยู่แล้วเนาะมันธรรมชาติเราบอกว่าเออเอานิดเดียวพอเนาะพอให้มันถ่ายรูปมองดูข้างข้างมัน
อ่ะ
ดูเด่นดูสวยหน่อยมองดูก็หน้าไบรท์หน่อยนะให้เสริมโง่เฮงให้มันดีหน่อยนะ โง่เฮงเพราะว่าเราดูแล้วมัน ไปข้างนอกเขาเรียกเราป้า <laughs> ไม่มีใครอยากให้เรียกป้านะ
อ๋อ
โอ้ไป52แล้วโอ้เรียกป้าโอ้โห เรียกพี่ก็ยังดีหน่อยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มีแต่คนเรียกพี่ หรือเรียกน้อง
แน่นอน <laughs> แน่นอน
เรียกน้อง ใช่ใช่มีคนเรียกจริงๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะป้าเอาอะไรครับ เรียกเราพี่สักหน่อยก็ไม่ได้นะ
อ่า
จ้ะ
แต่ตอนนี้หลังทำไปพี่ก็มีแต่คนเรียก
พี่
พี่
เรียกพี่เลยแล้วทีนี้มันปรับ ไอ้โงเห้งเรา
ปรับยังไงบ้างฮะ
ปรับโงเห้งเราปั๊บเนี่ย คือ มันก็ดีใช่ไหมเวลาเราติดต่อลูกค้าติดต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
มันก็เข้าไป ติดต่อเนี่ยมันก็บุคลิกบุคอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีใช่ไหมคะไม่ใช่ หน้าเหี่ยวๆโทรมๆไปอย่างเงี้ยมันก็ดูแล้วไม่ นั่นเนาะจ้ะการติดต่องานโงเห้งก็ดี นะแล้วก็หนึ่งก็งานก็เข้า
ก็คืองานการงานนี่คือปังเลยคือแบบมีแต่เงิน
ปังเลย โชคลาภก็เข้า
โอ้โชคลาภยังไงบ้างอย่างเช่น
<laughs> อ้าวก็อย่างเช่นแบบ จิตเราเนาะจิตเราดีใจเราดีอยู่ข้างในใช่ไหมคะ
อ่ะ
ถ้าเราทำอะไรมาจากใจมาจากจิตที่เราบริสุทธิ์เราเดินเดินไปเนี่ยเราไม่ได้ว่าจะซื้อแบบคนที่แบบขี่รถหรือคนที่แบบปกติใช่ไหมคะ
ซื้ออะไรฮะ
ซื้อลอตเตอรี่เราก็ไปเลือกคนที่เขาพิการหรือคนที่แบบว่าเขายัง
อ๋อ
ยังต้องใช้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือแบบซื้อลอตเตอรี่จากคนพิการหรือคนที่แบบ
ที่เขา
อ่า
ขาลีบอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วเอ้ยเอามาเลยมาโดยที่เราไม่คิดนะ
อ่า แล้ว
ไม่คิดนะ
แล้วถูก
ถู
ถูกด้วย
กมาราธอนค่ะ
ถูกถูกรางวัลที่เท่าไหร่พี่
ก็มีนะมีถูกรางวัลที่4 1ครั้ง
รางวัลที่สี่ด้วย
รางวัลที่4 1ครั้ง
รางวัลที่สี่
5ใบ
ห้าใบห้าใบเลยเหรอ
จ้ะแล้วก็ถูกมาก็3ตัวหน้า2ตัวหลัง ติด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 กันมา
โอ้
นะ
ติดติดมากี่งวดเนี่ยพี่
โอ้ตั้งแต่ทำมานะ
3 เดือนที่แล้ว
มี โอ้ติดมีแค่งวดเมื่อกี้
อ่ะ
แต่เราไม่ชอบเล่นใต้ดินนะ
อ่า
เราไม่ชอบเพราะว่าเราอย่างน้อยเราไปธนาคารเราก็ไปเลือกซื้อคนพิการหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าก็คือซื้อแต่ลอตเตอรี่
อ่า ใช่
ที่ถูกกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ก็ถูกรางวัลมาเรื่อยๆแล้วแบบอย่างนี้พี่ก็ได้ค่าดึงหน้ากับค่าจมูกคืนแล้วดิ
ใช่ ถูก ถูกมาเรื่อยๆโอ้ โอ้ได้เลย <laughs> ได้เลย
เออ เอออย่างนี้เรียกว่ากำไรหรือเปล่าพี่
กำไรดิคะกำไร
โอ้โห
เอ อกำไรที่ เหมือนได้มาแล้วค่ะได้มาฟรีแล้ว
โอ้ยเงินได้มาฟรี โอ้
<laughs> พี่จิค่ะ52ค่ะ
52เนาะไม่เนาะ
ค่ะสรุปก็เก็บหน้าเหี่ยวหน้า
ช่วงบน
ร่องน้ำช่องบนแล้วก็จมูกไขมัน
ครับผม
3 เดือน
ต่อ3 เดือนครับลูกน้องหรืออะไรเห็นเป็นไง
ค่ะ เขาไม่รู้ค่ะว่าเราทำเป็นร่องไหมเขาไม่รู้ว่าเราทำจมูกไหมเราปิดเม็ด
อ๋อปิดแมสแล้ว facelock มันมีแปะมีพกผ้าอยู่มีอะไรอยู่ไหม
ใช่ค่ะ พกอยู่วันแรกเขาก็ไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่ามันไปตอนเย็นละ
อ๋อแล้ววันถัดๆไปเขา
ค่ะ พอ มาก็เอาผมลงนิดนิด <laughs> ปิดแล้ว
อ๋อวันถัดไปก็เอาผมลงปิดได้
ค่ะ
ก็ทำงานได้ปกติเลย
ค่ะทำงานได้ปกติ
โอ้
ไม่มีเจ็บไม่มีอะไรค่ะแล้วเราก็โอ้เราโซยแบบแปลกๆเลยค่ะ
ยังไงครับ
เรามั่นใจนะเรามั่นใจ
โซยโซยอะไรแปลกๆพี่
อ้าวโซยแปลกๆส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
ปูปลาร้า
ส้มตำปลาลูปลาร้าจากปูปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะไปแล้วมีแต่คนชมออกไปแล้วก็เอ้ยดีนะ บางคนก็มาดูแล้วเราเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเนาะ
อ่ะ
ใช่ไหมเกี่ยวกับธุรกิจเราก็มองดูแล้วมันก็ต้องใช้หน้าตาเราบ้างอะนะไม่ใช่ว่าเชื่อส่วนบุคคล เชื่อแล้วเราก็มองดูว่าเราเฮ้ยไม่เป็นป้า <laughs> เราสวย
เออขอ หลักๆขอหลักๆก็คือ
มองดูก็ ไร้
ไม่อยากเป็นป้า
สับ เออ
หลักๆเลยคือไม่อยากเป็นป้า
เออ
โอเค
เออ
อันนี้คือปัญหาหลักเลยครับ
<laughs> เขาเรียกเราป้าไหมไม่อยากเรียกป้า มองดูตัวเราเนาะมันสดชื่นเนาะ ค่ะมองดูที่เราสวยมองดูหน้ากระจกแล้วก็สดชื่นเนาะอะไรมันถ้ามันสวยมาจากข้างนอกมันข้างในมันสวยด้วยก็ยิ่งแบบว่าโอ้จ้ะมันยิ่งทำให้แบบว่าเราสดชื่นกระชุ่มกระชวยทำที่ธีรพรคลินิกค่ะ